สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณหนุ่ยน้องรักที่ให้เกียรติ ที่จริงมี ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองหลายคนที่จะมาให้เกียรติหนุ่ย ที่ดูดีกว่าพี่แต่ก็ต้องขอบคุณที่หนุ่ย กรุณานะครับ ก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงมาตลอด หนุ่ย จอนก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่อยู่ในวงการไอทีที่ทำให้ บ้านเมืองเราได้มีความ ความรู้ความเข้าใจ แต่ในวันนี้ความรู้ความเข้าใจเหล่านั้นที่เราเคยสร้างกันมา เปลี่ยนหมดทุกอย่างแล้ว ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะอธิบายให้ฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น กับโลกใบนี้นะครับซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วจริงใน ต่างประเทศที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ซึ่งเปลี่ยนโลก และในวันนี้พวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เปลี่ยนวิถีชีวิต เวทีไม่จำเป็นต้องใหญ่อีกต่อไปแล้วนะครับเพราะนั่งดูที่บ้านก็ได้ นะ ใครอยากจะดูกะละแม ทำอาหารคลีนตอนเช้าก็ไปดู Facebook Live ได้ ในอนาคตอาจจะมีการกวดวิชา ที่บ้าน โดยอาจารย์เก่งๆลูกๆหลานๆก็ไม่ต้องเดินทางไปเรียนโรงเรียนกวดวิชาต่อไป ชีวิตต่างๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลง อาชีพที่เคยมีอยู่จะหายไป และสิ่งที่น่าสนใจในวันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นมาไม่นานมานี้เองนะครับ ร้านหนังสือที่ใหญ่มากในประเทศสหรัฐอเมริกา Barnes and Noble ได้ปิดตัวลง และจะลดจำนวนสาขาลงจนหมด และจะเปลี่ยนเป็นร้านหนังสือออนไลน์ Walmart Retail Business ที่ยิ่งใหญ่ของโลกรวยที่สุดในโลก เริ่มปิดตัวลง นอร์เวย์เพิ่งประกาศเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ที่ผ่านมา จะไม่มีการใช้ banknote หรือธนบัตร ในอนาคตอันใกล้ภายในปีนี้ รูปแบบของการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เปลี่ยนไปหมด ระบบ currency ของเงินกำลังจะถูก เด็กรุ่นใหม่ เปลี่ยนเพราะเด็กรุ่นใหม่มีการเทรดกันเองโดยใช้เงินดิจิทัลที่เขาสร้างขึ้นมา โดยเฉพาะธุรกิจที่เร็วที่สุดในโลกธุรกิจหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงพร้อมกับเทคโนโลยีไอทีคือธุรกิจเกมหรือเกม game industry เปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เร็วเกินกว่าที่ เราจะคิด ในวันนี้ประเทศไทยก็เลียนแบบต่างประเทศเลียนแบบการเปลี่ยนแปลงที่ไม่หวนกลับอีกต่อไป ยกตัวอย่างเช่นการปิดร้านหนังสือการปิด ร้านถ่ายรูป ที่สมัยก่อนเดินเข้าไปในซอยอารียกตัวอย่างแถวที่ทำงานผมจะมีร้านถ่ายรูปอยู่ประมาณ สี่ห้า ร้าน ในวันนี้เหลือร้านเดียวแล้วอาจจะไม่รอด นะครับ ธุรกิจที่เคยมีอยู่ ยกตัวอย่างเช่นหนังสือดังๆ Cosmopolitan และหนังสือไทยบางฉบับก็เริ่มปิดตัวลง และเป็นที่คาดการณ์ว่าในปีนี้และปีหน้าจะมีหนังสือพิมพ์ขนาดเล็ก ปิดตัวลงอย่างรวดเร็ว อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน หนังสือพิมพ์ในต่างประเทศในขณะนี้มียอดขายลดต่ำลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนทั้งหมดไปอ่านหนังสือออนไลน์กันหมด หนังสือแฟชั่นไม่สามารถที่จะยืนอยู่ต่อไปได้ เพราะแฟชั่นไปอยู่ใน YouTube หมดแล้ว คอลเลกชันใหม่ๆไปอยู่ใน YouTube ไปอยู่ใน Facebook และเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว Facebook เพิ่งประกาศมาว่าในปีหน้า Facebook คาดว่าตัวหนังสือที่พิมพ์อยู่บน Facebook จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และอาจจะมีตัวหนังสือน้อยมากที่ปรากฏบน Facebook จะเหลือแต่วิดีโอและไลฟ์วิดีโอ และเป็นความจริงแล้วในวันนี้อุตสาหกรรมบันเทิงเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมการเงินการธนาคาร ได้เข้ามาพูดคุยกับกสทช.ว่ามีโอกาสอย่างสูงมากในอนาคตอันใกล้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม จะถูกยกเลิกการใช้ทีละน้อยจนหมดไป ในขณะนี้สาขาธนาคารในประเทศไทย หยุดการเปิดสาขาใหม่ มีอัตราการเปิดสาขาใหม่ลดลงถึงขนาดเรียกว่าไม่มีการเปิดสาขาแล้วในบางธนาคาร เพราะเนื่องจากมีการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ มีการโอนเงิน มีการมาตรการใหม่ๆ Any ไอ ดี หรือลักษณะของการใช้การทำธุรกรรมผ่านอิเล็กทรอนิกส์อย่างเรียลไทม์ อันนั้นเกิดจากการที่เทคโนโลยีโซเชียลมีเดีย mobile technology เทคโนโลยีวิดีโอ เทคโนโลยีบีบอัดข้อมูลให้เกิดขนาดเล็กลงนั้นมาประจบพบกัน ประกอบกับเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีราคาถูกลงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ทำให้คนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้งานสิ่งเล็กๆเหล่านี้ได้ ในอดีตที่ผ่านมาเราชอบใช้จอเล็กๆ แต่ในปัจจุบัน อุปกรณ์โทรศัพท์เคลื่อนที่มีหลากหลาย เนื่องจากวิดีโอเริ่มมีความสำคัญ จอเริ่มมีความสำคัญ ขนาดของจอใหญ่ไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป ในขณะนี้เด็กๆใน Z Generation หรือ C Generation ได้เปลี่ยนอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรม เพื่อนๆผมที่อยู่ในอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นโลจิสติก การเงินการธนาคาร และอุตสาหกรรมต่างๆ บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กเก่งๆไม่มาสมัครงาน เหลือแต่เด็กที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือมีความรู้พิเศษมาสมัครงานเพื่อเป็นแอดมินเท่านั้น แต่พวกเขาหายไปไหน ผมรู้จักเด็กอยู่คนหนึ่ง จบอักษรจุฬาเป็นคนเก่งมาก อายุน้อยนะครับ รับงานแปลทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษจากสำนักงานผม ซึ่งไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน แต่ได้รับคำแนะนำว่าเด็กคนนี้เก่ง ปรากฏเมื่อทราบประวัติ เด็กคนนี้เคยอยู่ในบริษัท consulting firm มาก่อน และได้ลาออกด้วยความเบื่อหน่ายบริษัทที่มีกฎระเบียบมากมาย ต้องสแตมป์บัตร ต้องอยู่ในเวลาทั้งๆที่ไม่ได้ทำงานก็ต้องนั่งอยู่บนโต๊ะนั้น จึงทำให้เด็กคนนี้ลาออกมาเอาเงินทั้งหมดไปเล่นโยคะครับ หลังจากนั้นก็ได้ certify โยคะเป็นอาจารย์โยคะ และก็สอนโยคะ พร้อมกับรับงานแปลจากบริษัทต่างๆ ณ ขณะนี้มีรายได้ไม่ต่ำกว่า สองแสน บาท และเป็นอาจารย์โยคะ มีความสุข เขาเหล่านี้ไม่สนใจสถานที่ ไม่สนใจว่าจะเป็นอะไร ไม่สนใจตำแหน่ง แต่สนใจว่าชีวิตเขามีอิสระ และมีเงินหล่อเลี้ยงครอบครัวเพียงพอหรือไม่ โลกได้เปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่สำคัญคือประเทศของเรานั้นมีความเข้าใจหรือเปล่า ว่าการบริหารประเทศจะเดินไปอย่างไร การต่อต้าน Uber นั้นเป็นเรื่องที่ขำขันในต่างประเทศ แต่ผมพูดลึกไปเดี๋ยวจะเจ็บตัว <laughs> แต่ผมกำลังพูดถึงความจริง ไม่มีการพูดถึงในเรื่องของการเมืองใดๆนะครับ แต่อยากจะให้เราเข้าใจบริบทของการเปลี่ยนแปลง เพื่อเราจะได้กลับไปดูลูกหลานของเราว่าพวกเขาจะอยู่ต่อไปอย่างไร จอห์นได้รับจ้างค่าจ้างจากพี่หรือเปล่า <laughs> ขอบคุณครับ ใน step ต่อไปของประเทศไทยหลังจากมีการจัดสรรคลื่นความถี่ พวกเราก็คงเห็นได้อย่างชัดเจน ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน แอปพลิเคชันที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน โฆษณาบริษัทใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการบริการออนไลน์ การจองตั๋วผ่านออนไลน์ เกิดขึ้นอย่างมากมาย มีทั้งสามารถอยู่ต่อได้ และเจ๊งไปคามือก็มี แต่ในโอกาสต่อไปนี้เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ สิ่งแรกที่ผมคาดเดาเอาหลังจากที่มีการได้พบปะผู้บริหาร ธนาคารจะถูกเปลี่ยนไป ในขณะนี้อุตสาหกรรมธนาคารมีความเป็นกังวลอย่างยิ่งว่าพวกเขาจะเอา back office ที่มีอยู่มหาศาลไปไว้ที่ไหน เพราะเนื่องจากขณะนี้เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ทำงาน automate ทั้งหมดอัตโนมัติ แม้แต่ front office หรือพนักงานที่ดูแลลูกค้า เอาลูกเอาเงินสดมาฝากที่ธนาคาร หรือเบิกเงินสดออกไป หรือมีการโอนเงิน ไม่เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นจำนวนน้อยมาก และจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ เพราะเนื่องจาก ในขณะนี้ คนเริ่มไม่สนใจเรื่องกายภาพอีกต่อไป ไม่สนใจเรื่อง location ว่าสถานที่จะใหญ่ขนาดไหน ดังนั้นเองอุตสาหกรรมเก่าๆที่ต้องแบกรับต้นทุนในการ จ้างงานคนจำนวนมหาศาล ในการที่จะต้องซื้อพื้นที่จำนวนขนาดใหญ่ ถูก transform ไปเป็น ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่ใดในโลก location ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ อุตสาหกรรมพวกนี้จะประสบปัญหา ดังนั้นเองสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร มีคนหลายคนกล่าวว่าเราไม่รู้ว่าเรากำลังสู้กับอะไร อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมาก เพราะผมเองยังมองไม่ออก แต่ผมเชื่อมั่นว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนประเทศอื่น อย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังในยุโรปนะครับ ในสหรัฐอเมริกา แม้แต่ในประเทศต่างๆ ในเอเชียก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการบริหารจัดการโมเดล business ทั้งหมด ระบบโลจิสติกจะถูก เซ็นเซอร์เข้าแทนที่ทั้งหมด ระบบ Internet of Things จะเข้ามามีบทบาทในการเซ็นเซอร์ ในการบริหารจัดการสินค้าแบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้คน และคนพวกนั้นเขาจะไปอยู่ที่ไหน อันนี้เป็นประเด็นสำคัญในระดับชาติที่จะต้องมานั่งคิดกันว่า คนที่เป็น non ไอ ที หรือ non capability of ไอ ที จะไปอยู่ที่ไหน นี่เป็นปัญหาใหญ่ของหลายประเทศ ในหลายประเทศยกตัวอย่างประเทศเกาหลีที่มีการพัฒนาโดยใช้ ไอ ซี ที อย่างรวดเร็ว เขาใช้โอกาสในขณะที่ประเทศซบเซา เอาเงิน ไปบริหารจัดการในระบบการศึกษา ฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้น เพื่อให้คน non ไอ ที นั้นสามารถที่จะทำงานในระบบ ไอ ที ได้ จนประสบความสำเร็จหลังจากที่ประเทศ turn กลับมามีเป็นสถานการณ์ปกติในทางเศรษฐกิจ จึงทำให้คนพร้อมในการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ประเทศเกาหลีเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนา บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง หลังจากที่มีการประมูลคลื่นความถี่ สามจี และ สี่จี ของประเทศไทย การประมูลคลื่นความถี่ สามจี เกิดขึ้นมาประมาณ สาม ปี ทำให้อันดับการแข่งขันของประเทศไทยก้าวขึ้นกว่า สิบ กว่าอันดับในทุกๆ index ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนว่าระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญที่จะขับเคลื่อนประเทศ ดังนั้นเองสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราจะบริหารจัดการ กับ ไอ ซี ที ทำให้ขับเคลื่อน mechanism ทั้งหลายในประเทศได้อย่างไร ในหลายประเทศไม่มีกระทรวง ไอ ซี ที ครับ เพราะเขาถือว่าทุกกระทรวงคือ ไอ ซี ที ทุกกระทรวงจะต้องมีการขับเคลื่อนของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศบรรจุอยู่ในกระทรวงของตัวเอง เป็นนโยบายสำคัญที่สุด ในการขับเคลื่อนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรม ดังนั้นเองในประเทศอังกฤษ ในประเทศสหรัฐอเมริกาเราจะไม่เห็นกระทรวง ไอ ซี ที ในประเทศญี่ปุ่น กระทรวง ไอ ซี ที คือกระทรวงมหาดไทยและ ไอ ที กระทรวงกิจการภายในและสารสนเทศ ดังนั้นจะเห็นว่า ไอ ซี ที เข้าไปเบลนอยู่ในทุกอนูของทุกอุตสาหกรรม ดังนั้นเองเมื่อคิดได้ขนาดนี้แล้ว ในอนาคตการจ้างงานจะเปลี่ยนรูปแบบโดยสิ้นเชิง คือจะเป็นการจ้างงานที่ไม่ใช่ permanent อีกต่อไป จะเป็นการจ้างงาน ฟรีแลนซ์ เป็นจำนวนมหาศาล ในขณะนี้ นักศึกษาที่จบการศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกา ไปเช่าสำนักงานเล็กๆ ยกตัวอย่างเช่นในซานดิเอโกจะมีตึกทั้งตึกนะครับ ลักษณะคล้ายๆบูธเล็กๆ ที่เราเห็นมีคนนั่งอยู่สองคน แต่ทีมของเขาอยู่ทั่วโลก ช่วยกันบริหารจัดการธุรกิจที่เขาคิดว่ามันน่าจะประสบความสำเร็จ โดยการลงทุนเพียงน้อยนิดเท่านั้น แต่เขาใช้สมองคิดเพื่อที่จะคิดโมเดล business แปลกๆ ให้เกิดขึ้น ซึ่งวันนี้หนุ่ยก็ได้บอกว่ามีน้องๆหลายคนที่จะเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นว่าเขาได้ทำอะไรกัน แต่แน่นอนร้อยคนคิดสิบคนทำหนึ่งคนสำเร็จ ก็ใช่ว่าทั้งร้อยคนนั้นจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นเองสิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราจะอุ้มชูคนที่มีความคิดใหม่ๆ ให้เขาได้เดินประสบความสำเร็จ และเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศ ผมก็รู้สึกดีใจที่งานในลักษณะนี้นะเกิดขึ้น โดยการส่งเสริมทำให้เยาวชนทำให้คนรุ่นใหม่มีโอกาสที่จะนำเสนอความคิดของพวกเขา และพวกเขาอาจจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหมือนแจ็คหม่าก็ได้ใช่ไหมครับ หรืออาจจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหมือนคนที่ไม่ได้จบการศึกษาในมหาวิทยาลัย แต่ลาออกมา ออกมาจากระบบการศึกษา แล้วมาทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่กว่าคนที่จบปริญญาเอกด้วยซ้ำไป สิ่งที่สำคัญใน step ต่อไปของโลกคือการเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษา ระบบการศึกษาเริ่มมีการคิดพัฒนาใหม่ว่าจะไม่มีการคิดเป็น step อีกต่อไป ความหมายคืออะไรครับ คนอาจจะไม่ได้ต้องเรียนป หนึ่ง ถึงป หก ในเวลา หก ปี อันนี้เกิดขึ้นแล้วครับในประเทศหลายประเทศในสแกนดิเนเวีย มีระบบสอบกลาง คนอาจจะก้าวจากป หนึ่ง ไปถึงป สาม ได้ภายในเวลา หก เดือน เกิดขึ้นแล้วครับ อันนี้เกิดขึ้นในประเทศที่สุดโต่งในเรื่องของการพัฒนาประเทศ ประเทศที่พร้อมในเรื่องของสวัสดิการสังคม แต่อย่างไรก็ตามประเทศเรายังมีช่องว่างทางสังคมอยู่อีกมาก ก็อาจจะไม่สามารถที่จะนำโมเดลเหล่านั้นมาใช้ได้โดยตรง แต่โลกได้เปลี่ยนแปลงไปถึงจุดนั้นแล้ว ดังนั้นเองเทคโนโลยีสื่อสารที่เราเห็นปรากฏอยู่ในวันนี้ ผมบอกได้คำเดียวว่าเป็นแค่การเริ่มต้นนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่โลเทคมาก ในอนาคต พวกเราจะเห็นเทคโนโลยี ที่เห็นหน้ากัน ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ในขณะนี้มีการพัฒนาวิดีโอ Real Time อย่างซีเรียส และคาดว่าจะมาเปลี่ยน Business Model ทั้งหมด ของทุกอุตสาหกรรม ในสมัยก่อนการทำ conference video conference จะต้องไปซื้อเครื่องมือราคาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาท มาติดเราเตอร์ที่เมืองไทย ติดเราเตอร์ที่สหรัฐอเมริกา และมีการนัดเวลากันเพื่อพูดคุยกัน ในขณะนี้ โรงงานเหล่านั้นได้ปิดตัวไปแล้ว โรงงานโกดักได้ปิดตัวไปแล้ว เมื่อประมาณปีที่แล้วที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และยังมีอุตสาหกรรมอีกมากมายที่จะปิดตัวลง อย่างรวดเร็วภายในเวลาสองปีนี้ ผมก็มีเพื่อนๆทำงานสื่อสิ่งพิมพ์หลายคน เวลาเจอกัน ก็จะมาบ่นให้ผมฟังว่าแล้วเขาจะมีที่ยืนอยู่ตรงไหน ผมก็บอกพี่ๆเหล่านั้นว่าพี่ต้องคิดใหม่ พี่ไม่สามารถยืนอยู่ได้ ด้วย business model เดิมได้อีกต่อไปแล้ว ครับ อันนี้เป็นการชัดเจนแล้วครับ สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆพยายามหางานเพื่อที่จะป้อนให้กับบริษัทตัวเอง แต่ก็เป็นงาน ที่เกิดจากความเห็นใจ อันนี้เป็นเรื่องจริงในอุตสาหกรรมของพวกเรา ดังนั้นเองต้องกระโดดออกไปนะครับจากอุตสาหกรรมเหล่านี้ให้รวดเร็วที่สุดและต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ครับ พวกเราคงเคยได้ยินว่ากำลังจะมีหนังสือปิดตัวลงอย่างมากมายในเร็วๆนี้ ผมก็ไม่อยากพูดถึงมันนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าในประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วภายในสองปีนี้ และเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นทั้งเร้าใจและเสียใจในเวลาเดียวกัน ในขณะนี้ รัฐบาลอาจจะไม่ต้องทำอะไรครับ แต่เด็กรุ่นใหม่เขาจะมาเปลี่ยนแพลตฟอร์มของเขาเอง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือในหลายประเทศ การใช้กิจกรรมทางการเมืองนั้นผ่าน Facebook ผ่านการหาเสียงผ่านระบบโซเชียลมีเดีย ในขณะนี้ก็เป็นตัวอย่างในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นตัวอย่างในอังกฤษใน ยู เค ที่มีการโหวตในการที่จะออกจาก อี ยู โดยใช้การแคมเปญผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบโซเชียลมีเดียทั้งหมด ซึ่งได้ผล อันนี้ก็จะเป็นเคสตัวอย่างในอนาคตของประเทศของเรา ซึ่งก็คาดว่าประเทศของเราก็จะมีการใช้งานในสื่อมีเดีย เพราะเนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ใช้มีเดียผ่านเทคโนโลยีสื่อ ออนไลน์สื่ออิเล็กทรอนิกส์แบบเรียลไทม์มากที่สุดในโลก เป็นอันดับหนึ่ง ในสามของ YouTube Facebook และ ไลน์ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน ที่ถือได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันระดับโลก ในการพูดของผมวันนี้ไม่มี pattern ครับ เพราะโลกไม่มี pattern ก่อนมาวันนี้ ผมถามหนุ่ยบอกพี่ต้องใส่ไทไหม เพราะตามปกติกสทช.ควรจะใส่ไทแล้วก็ยืนบนโพเดียมใช่ไหมครับ สุภาพบุรุษสุภาพสตรี แต่ผมรู้สึกมันจะขัดกับสิ่งแวดล้อม ก็เลยบอกหนุ่ยวันนี้พี่ขอถอดไทนะ แต่คงไม่ใส่เสื้อลายลายเสือลายจระเข้มา เดี๋ยวจะทำให้องค์กรเสียหาย ผมรู้สึกดีใจครับที่ได้มา ร่วมงานในวันนี้ เพราะเนื่องจากงาน เป็นงานที่ไม่มีรูปแบบมาก ซึ่งสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลก นะครับ ก็ขอให้การจัดงาน ในวันนี้ประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าผมก็คงจะได้รับเชิญอย่างน้อยมาดูไม่เป็นประธานก็ได้นะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงของโลกและการเชื่อมโยงของโลกในรูปแบบใหม่ นะครับ และในปีหน้าผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะยิ่งชัดเจนมากแม้แต่ในประเทศไทย ก็ขอให้ทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้เตรียมการเตรียมใจ นะครับในการเปลี่ยนแปลงของโลก ซึ่ง คุณแม่ผมในวันนี้ก็เปลี่ยนไปมากกว่าเมื่อสองปีที่แล้ว ไม่เคยมองหน้าลูกชายอีกเลย เพราะตื่นเช้ามาก้มหน้าดูแท็บเล็ตอย่างเดียว นะครับ คุณแม่ผมสาดข่าวทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้อ่านนะครับ ข่าวส่งมาปั๊บก๊อปส่ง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 ไม่รู้หรอกครับ ว่าส่งอะไรไป ผมจะออฟกับคุณแม่ครับ เพราะว่าคุณแม่เมื่ออ่านข่าวไม่สบายใจจะมาเคาะ ไลน์ผมตลอดบอกลูกเขาด่าลูกอีกแล้ว ครับบอกแม่ทำใจเถอะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงอยู่ที่ไหนเลยบอกแม่ขอเอาแม่ออกไปจาก account นะ <laughs> เดี๋ยวไปคุยกันตอนเย็น นะครับ คุณแม่ผมอายุเจ็ดสิบหกนะครับ อย่างน้อยคุณแม่ผมก็ไม่ใช่ไม่เป็นอัลไซเมอร์ เพราะบริหารสมองตลอดเวลา ผมก็ต้องขอบคุณเทคโนโลยี สี่จี สามจี ที่ผมทำเอาไว้ <laughs> ผมไม่ได้ทำคนเดียวหรอกครับ ก็มีพี่ๆช่วยกันนะครับ แต่ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านในนั่งในวันนี้ ชีวิตเปลี่ยนไปมาก นะครับหนึ่งต้องระมัดระวังภรรยามากขึ้น กลัวภรรยาจะไปจับโทรศัพท์ ไม่กล้าพูดเลยเห็นไหมหนุ่ยเงียบกันหมด นะครับ สตรีมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้น เพราะสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารมากขึ้น ระวังนะครับ มันมีอุปกรณ์เล็กๆนะครับพี่พี่ๆสุภาพบุรุษ ใส่กระเป๋านะครับทำเป็นมากอดนะครับแล้วใส่กระเป๋า ตามตัวได้ตลอดเลยครับเห็นเป็นเรียลไทม์เลยครับปุ๊บตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ผมปั๊บขึ้นรถผมเปลี่ยนชุดเลยครับผมเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อแจ็คเก็ตครับ อันนี้ผมล้อเล่นนะแต่เป็นเรื่องจริงนะ เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นมาแล้วฮะ ครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมันมันเปลี่ยนวิถีชีวิต พี่ๆบางคนเคยมีเพื่อนๆน้องๆอยู่สมัยมัธยมไม่เคยเจอกันเลย แต่ตอนนี้รวมรุ่นได้หมดละ แต่นี่ผมปวดหัวมากครับ ผมมีรุ่นเยอะมากครับจปรนตทวปอ บยสวตรกินข้าวทุกวันผมไม่รู้จะไปกินกับใคร มาชวนกันอยู่ในไลน์ในกลุ่มไลน์นะครับ เดี๋ยวตอนเช้ามาแล้วดอกไม้สวัสดีวันพฤหัสวันศุกร์วัน ปวดหัวไหมฮะ ผมว่าผมเดี๋ยวพูดแล้วมันยาวนะหนุ่ยพอแล้วล่ะนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่อดทนฟังผมครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะพันเอกดรเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณนะคะยังอยู่บนเวทีกับเรานะคะประธานกทคแล้วก็รองประธานกสทชด้วยนะคะ